ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ พามาเบิ่งนะครับ การเพาะกบแล้วก็เลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ ในกระชังบกนะครับนะฮะ เป็นกระชังบกนะครับ เนื่องจากว่าฝนมันบ่ตกนะครับ ก็เลยเย็บกระชังบกขึ้นมานะครับ เลี้ยงนะครับเป็นของน้องชายนะครับ เดี๋ยวจะ พาเบิ่งนะครับว่า เพาะแนวใดนะครับ แล้วก็เลี้ยงยังไงนะครับ ในกระชังบกนะครับ ผมเดี๋ยว ไปดูกันนะครับ ครับผมอันนี้เป็นบ่อเพาะนะครับ ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้าคูณสองจุดห้า เมตรนะครับ มีอยู่หนึ่งบ่อนะครับ มีหนึ่งบ่อนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเพาะ นะครับ ตอนนี้ก็เอาลูกกบนะครับ ที่หางหลุดนะครับ ลงมาเลี้ยงไว้นะครับ ปกติเพาะบ่อนี้นะครับ เพาะประมาณลูกอ๊อดอายุประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ ย้ายลงกระชังบกนะครับ ย้ายลงกระชังนะครับ ปกติก็คือเพาะบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็เพาะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบคู่นะครับ บ่อนี้ก็เพาะอยู่ประมาณเจ็ดถึงสิบคู่นะครับ ในแต่ละครั้งนะครับ ก็เคยมีมีปัญหานะครับ เพราะว่าอันนี้น้องชายทำครั้งแรกนะครับ เพาะครั้งแรกก็คือกบไม่ไข่นะครับ เพาะครั้งแรกไม่ไข่ เพาะครั้งที่สองก็ไม่ไข่ เพาะครั้งที่สามก็ไม่ไข่ นะครับ ก็เลยก็เลยมาดูนะครับ มาดูให้ก็เลยว่าอ่านะ น่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ น้ำบาดาลนะครับ เป็นบาดาลเค็มนะครับ เนื่องจากว่านะครับ เพาะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไม่ไข่นะครับ ผมก็เลยไปเอากบตัวผู้นะครับ ตัวผู้ของผมนะครับ เพราะ ที่แรกเดาว่ากบตัวผู้อายุไม่ครบนะครับ น้ำเชื้อไม่แข็งแรงนะครับ ไม่กอดไม่รัดนะครับ ก็เลยไปเอากบตัวผู้มานะครับ มาลองลองเพาะดูนะครับ ในครั้งที่สี่ก็ไม่ไข่นะครับ ก็เลยสรุปก็คือเป็นเพราะน้ำน้ำเค็มนะครับ ก็เลย ลองเอาน้ำบาดาลจากบ่ออื่นนะครับ ไปเอาน้ำบาดาลจากที่อื่นมานะครับ มาลองเพาะนะครับ ปรากฏว่าไข่นะครับ ปรากฏว่าไข่นะครับ สรุปก็คือ มีปัญหาเรื่องของ น้ำบาดาลเค็มนะครับ ก็ทำให้กบไม่ไข่นะครับ หลังจากใช้บ่อบาดาลจากที่อื่นนะครับ ก็กบก็ไข่ปกตินะครับ หลังจากไข่เสร็จนะครับ ก็ย้ายมาลงกระชังนะครับ อาจจะไว้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระชังบกนะครับ อายุ ลูกอ๊อดอายุประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็มาลงกระชังนะครับนี่ฮะกระชังบก นะครับ อันนี้ลูกอ๊อดอายุประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เล็กๆนะครับ นะครับ ลูกอ๊อดอายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ เหตุผลที่ทำกระชังบกนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีน้ำนะครับ อ่านะครับ มันไม่มีน้ำนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยไม่มีน้ำก็เลยแก้ปัญหาโดยการนำกระชังบกนะครับ มาเย็บ นะครับ แล้วก็มาอนุบาลลูกอ๊อดแล้วก็เลี้ยงกบนะครับ อันนี้ลูกอ๊อดอายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ย้ายลงมาที่กระชังบกตรงนี้นะครับ จะมีหลายกระชังนะครับ มีหลายกระชัง อันนี้ลูกอ๊อดรุ่นรุ่นก่อนเนาะนะครับ ที่แยกออกมานะครับ ถ้ามันแออัดเกินไปก็แยกออกมานะครับ อันนี้ลูกอ๊อดอายุประมาณ สองสัปดาห์เศษๆนะครับย่างเข้าสัปดาห์ที่สามนะครับ อันนี้น้ำน้ำน้อยนะครับ น้ำน้อยเนาะนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเพิ่มน้ำอีกนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้น้องเขาเพิ่มน้ำอีกนะครับ อันนี้น้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวแดดร้อนนะครับ ครับกระชังบกนะครับ ตัวกระชังนี่ต้องเป็น ใช้ ผ้าใบนี่ต้องใช้สีดำนะครับ ถ้าเกิดสีขาวมันใสโดนแดดนะครับ ถ้าโดนแดดมันจะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ผ้ายางพลาสติกสีดำนะครับ มาเย็บ นะครับ เย็บง่ายๆนะครับ เย็บเป็นตั้งขอบขึ้นนะครับนะฮะ ข้อดีก็คือเปลี่ยนน้ำง่ายนะครับตรงนี้นะครับเปลี่ยนน้ำก็แค่ แค่ปลดนะครับเนี่ย ปลดหูตรงนี้นะครับปลดหูแล้วก็หย่อนลงนะครับ น้ำก็จะไหลนะครับ น้ำก็จะไหลออกด้านข้างเลยนะครับ ลูกอ๊อดเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็แยกออกมานะครับ เวลาหางหางเริ่มหดนะครับ ก็ ก็แยกมีกระชังนะครับ อันนี้ ลูกอ๊อดหางหดแล้วนะครับเป็นกบเล็กนะครับ ก็แยกมาเลี้ยงอีกกระชังหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ แยกออกมาแล้วเราก็หาพวก เศษไม้หรือ กิ่งมะพร้าวนะครับก้านมะพร้าวนะครับ มัน มันมีใบใบเป็นแฉกๆเยอะนะครับ มันก็เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับเอามาให้กบนะครับมามาขึ้นกระดานขึ้นงอยเนาะนะครับ เอาขึ้นมางอยนะครับ อันนี้เก็บไว้เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ในในปีต่อไปนะครับ นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงไว้อยู่ประมาณน่าจะประมาณสามร้อยเศษๆนะครับ บ่อนี้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกกระชังต่อไปนะครับ อันนี้กบ แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ก็เลี้ยงไว้ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ เราก็เอาไม้ไปใส่ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของของกระชังให้มันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ เพื่อ บางทีให้กบขึ้นมามาง่อยนะครับ มาง่อยแล้วก็ ให้มัน มีที่พักนะครับ บางทีกบแช่น้ำมากไปมันก็ไม่ค่อยดีเนาะนะครับ ก็ต้องมีที่ขึ้นมาง่อยนะครับ เวลาเปลี่ยนน้ำก็ง่ายนะครับจะแค่หย่อนนะครับ แค่ปลดหูมุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนน้ำได้เลยนะครับสำหรับกระชังบกนะครับ ก็ใช้ทั้งเพาะนะครับ ทั้งอนุบาลลูกอ๊อดแล้วก็ เอามาเลี้ยงกบเล็กนะครับ ก็ได้นะครับ มีหลายกระชังนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ ฝนไม่ตกนะครับทำให้ในทุ่งนายังไม่มีน้ำนะครับ น้ำยังแห้งนะครับ บ่อนี้ก็แห้งนะครับ ที่แรกว่าเตรียมบ่อนี้ไว้สำหรับเพาะแล้วก็เลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ แล้วก็กบเล็ก แต่เบิ่นว่า น้ำมันแห้งนะครับ ดูดน้ำใส่แค่วันสองวันก็แห้งนะครับ ถ้าสมมติว่า จะใช้พลาสติกดำมาปูนะครับ มันก็เปลี่ยนน้ำลำบากนะครับ เราก็เลย ทำกระชังชาชังกระชังบกนะครับ นะเวลาเปลี่ยนน้ำนะครับตัวนี้ นะครับนี่ฮะ สังเกตนะครับ เวลาเปลี่ยนน้ำนะครับ แค่ปลดหูใดหูนึงออกนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ปลดมาตรงนี้นะครับ น้ำก็ไหลออกเลยนะครับเนี่ย ครับตัวนี้เปลี่ยนน้ำแล้วก็ตากบ่อนะครับ เดี๋ยวค่อยนำกบนะครับ มาเพาะนะครับในกระชังนี้นะครับกระชังนี้ก็เพาะได้นะครับ ก็ลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด คู่นะครับกระชังตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งคูณสองเมตรนะครับ นะครับ อันนี้ก็เตรียมไว้นะครับ กระชังบกเตรียมเพาะนะครับ ตอนนี้เราเอามาเลี้ยงในกระชังบกนะครับ ถ้า ลูกอ๊อดอายุประมาณ สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์เราก็พยายามแยกนะครับ อันนี้ก็ แยกออกมาแล้วนะครับ หางเริ่มหดนะครับเนี่ย นะครับ หางเริ่มหดเราก็นำพวกผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งหรือพวก เศษใบไม้หรือทำอะไรก็ได้นะครับ เป็นที่มันลอยน้ำนะครับ เพื่อให้กบขึ้นมา มาเกาะมาจับนะครับ นะครับ ชุดนี้หางกำลังเริ่มหดนะครับ อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ส่วนตัวที่หางมัน หดเป็นกบเล็กก็แยกออกไปแล้วนะครับ ที่ให้ดู ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ก็หางก็กำลังทยอยหลุดนะครับ เดี๋ยวค่อยจับแยกอีกนะครับ ข้อดีของกระชังบกก็อย่างที่ว่านะครับ มันดูแลง่ายนะครับ ดูแลน้ำง่ายนะครับ เปลี่ยนน้ำง่ายนะครับ ลูกอ๊อดก็ ยังอยู่ปกตินะครับ เวลาเราเปลี่ยนน้ำนะครับ เราก็แค่ปลดมุมใดมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้น้ำไหลออกเลยนะครับ นะฮะอย่างตัวนี้นะครับ เราปลดแล้วก็ ลงตัวนี้ไหมครับ น้ำมันก็ไหลออกเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เราแค่ปลดเนาะนะครับ เราค่อยเติมน้ำนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ แต่ผ้ายางนะครับ ต้องเป็นผ้ายาง พลาสติกสีดำนะครับ ถ้าเป็น สีขาวใสนะครับ มันจะเกิดตะไคร่น้ำนะครับ เวลาโดนแดดนะครับ กว้างก็แล้วแต่เราชอบนะครับ กว้างเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิด มี ผ้ายางพลาสติกนะครับ ที่มันหนาแล้วก็เลือกตัวที่หนาที่สุดนะครับ แล้วก็มาเย็บนะครับ เย็บเป็นกระชังนะครับ ใช้จักรเย็บผ้าเลยครับ เย็บเนาะ ครับ เย็บง่ายๆนะครับ ถ้าเรา อยากได้ระดับน้ำสูงแล้วก็ยกขึ้นนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นนะครับเนี่ยยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นอีกนะครับ มันก็จะสูงขึ้นแล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ ระดับน้ำน้อยเราก็ลด ลดลงนะครับ ลด ขอบที่เรามัดไว้ตรงนี้นะครับ นะครับ ความตึงของมันนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ เราต้องการสูงแล้วก็ ยกขึ้นนะครับ มันก็จะสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบ ถึงสามสิบเซนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการระดับน้ำที่มันน้อยนะครับ สมมุติว่าลูกอ๊อดนะครับ ที่มันหางเริ่มหดนะครับเราต้องการน้ำน้อยแล้วก็ ลดระดับกระชังลงนะครับ ก็เอาแค่ประมาณ ห้าเซนก็ได้นะครับ ห้าถึงสิบเซนนะครับ ตัวนี้หางเริ่มหลุด นะครับ แล้วก็ลด ระดับ ของกระชังลงนะครับ ระดับพลาสติกนะครับ ให้ระดับน้ำมันมันน้อยเนาะนะครับ ตัวไหนที่ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่แล้วก็ยกสูงขึ้นนะฮะนี่นี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับ บ่อนี้นะครับ เราก็ เตรียมหางหดนะครับ นี่ครับ หางก็เริ่มหดนะครับบ่อนี้นะครับ จะแยกนะครับเพื่อลดความแออัดนะครับเรา เพราะว่าผ้าใบนะครับชุดหนึ่งถ้าเราซื้อเป็นม้วนนะครับมันก็จะได้หลายกระชังนะครับเพราะว่ามันยาวมากนะครับ กว้างอันนี้มันมันกว้างอยู่แล้วนะครับไม่น้อยกว่าประมาณสามเมตรนะครับความกว้างของ ของกระชังนะครับของผ้าใบนะครับ เราต้องการกระชังกว้างขนาดไหนยาวขนาดไหนเราก็เลือกเย็บได้เลยนะครับ อันนี้หางเริ่มหดนะครับก็เยอะแล้วนะครับเยอะแล้ว เห็นไหมครับต้องทำที่เกาะนะครับอาจจะสานเป็นไม้ไผ่สานนะครับ สานตาห่างๆเหมือนกับฝากระตาดนะครับเหมือนกับสานฝากระตาดเฮือนนะครับเอามาไว้นะครับเพื่อให้มันเกาะนะครับหางหลุดนะครับ แต่ถ้าเกิดมัน เราแยกลูกอ๊อดนะครับออกมาแต่ละกระชังไม่เยอะนะครับ หางมันก็จะหลุดไล่เลี่ยกันนะครับหางก็จะหลุดไล่เลี่ยกันนะครับก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็หางหดหมดแล้วนะครับหางหลุดเป็นกบหมดแล้วนะครับก็สามารถ ถ้าระยะห่างไม่เกินไม่เกินสามวันสี่วันหรือห้าวันนี้สามารถเลี้ยงกบรวมกันได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันแออัดเกินไปนะครับลูกอ๊อดก็จะหางหดไม่พร้อมกัน นะครับเราต้องหมั่นคัดไซส์นะครับหมั่นคัดแยก ลูกกบออกนะครับกบเล็กออกนะครับถ้างั้นมันก็จะเกิดปัญหาการกินกัน นะครับแต่ถ้าเกิด ลูกอ๊อดนะครับไม่แออัดเกินไปนะครับมันก็กินอาหารได้ทั่วถึงนะครับตัวโตสม่ำเสมอ นะครับทำให้หางมันหด ไล่เลี่ยกันนะครับมันก็มีแค่รุ่นสองรุ่นนะครับเราแค่คัดไซส์แค่ครั้งสองครั้งก็ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เราก็อาจจะปล่อยให้หางมันหดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เราก็ค่อย อมา คัดแยกตัวที่โตที่สุดออกนะครับก็เพราะว่า รุ่นแรกๆที่หางหดก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับรอบสองรอบสามมันจะหดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาแค่กบตัวที่หางมันหดก่อนนะครับตัวโตนะครับคัดออกนะครับแยกไปเลี้ยงต่างหากนะครับถ้าปล่อยไว้มันก็จะกินเพื่อนนะครับ พวกกระชังพวกนี้นะครับที่แยกออกมานะครับมันก็ไม่แออัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ค่อยแออัดนะครับทำให้ลูกอ๊อด หางหดค่อนข้างที่จะเสมอกันแล้วก็ไล่เลี่ยกันนะนะครับ มาดูอีกกระชังนะครับ อันนี้ทำไว้หลายกระชังนะครับของน้องชาย นะครับเลี้ยงกบครั้งแรกนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็หางหดเริ่มเยอะแล้วนะครับ ใช้ใบกล้วยนะครับมาลงให้มันเนาะมันก็อาจจะเป็นตะไคร่น้ำ นะครับเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำความสะอาดง่ายๆนะครับ นะเวลาทำความสะอาดก็แค่ลด ลดขอบตะข่ายลงนะครับ ตรงที่เป็นคราบตรงนั้นนะครับ ก็คือเป็นมุมที่ที่ลดตะข่ายลดตะข่ายเขียวลงนะครับ น้ำก็ระบายออกแล้วค่อยเติมน้ำนะครับ เห็นไหมฮะแต่ละรุ่นมันก็จะมีตัวโตนะครับเห็นไหมฮะที่นั่งอยู่ตรงมุมเนี่ยผมซูมให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นกบที่หางหดรุ่นแรกๆนะครับเนี่ย นะครับ จับออกไม่หมดนะครับ ตัวนี้มันก็จะกินเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องจับออกนะครับไอตัวที่หางหดก่อนเพื่อนนะครับ ถ้าเราจับออกไม่หมดเนี่ยมันจะกินเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ แต่ละบ่อนะครับ ถ้าบางทีมันอาจจะจับออกไม่หมดนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะกินนะครับ เกิดกินกินเพื่อนสักวันละตัวสองตัว ถ้ามีสิบตัวก็กินวันละสิบตัวถึงยี่สิบตัวเนี่ย เกิด สิบวันหรือยี่สิบวัน หรือสามสิบวันนะครับ ลูกอ๊อดเราหรือกบเรานะครับ ที่หางหดมันก็อาจจะหมดนะครับ แล้วก็เหลือแค่ตัวที่มันหางหดก่อน นะครับ ไม่ถึง ห้าตัวหรือสิบตัวนะครับ ที่หดก่อน เพราะฉะนั้นต้องจับออกนะครับ ตัวโตที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็เริ่ม ทยอยหางหดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านไหนที่อาจจะ ไม่มีบ่อนะครับ ไม่มีบ่อปูนนะครับ หรือว่า ไม่มีบ่อดินนะครับ ก็สามารถทำกระชังบก นะครับ เย็บกระชังบกขึ้นมา ใช้ได้นะครับ นะครับ เป็นกระเย็บง่ายๆนะครับ ก็สามารถเลี้ยงกบเพาะกบเลี้ยงลูกอ๊อดได้นะครับ อนุบาลกบเล็ก อนุบาลลูกอ๊อดได้นะครับ นะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ การเลี้ยงกบเพาะกบนะครับ ใน กระชังบกนะครับ ของน้องชายนะครับ ก็เลี้ยงปีแรกนะครับ นะครับ เลี้ยงปีแรกก็ประสบปัญหาก็คือมันแล้งนะครับ มันไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ ปกติตรงนี้นะครับ ทุ่งนาตรงนี้ก็จะมีน้ำเต็มแล้วนะครับถ้ามีน้ำตรงทุ่งนาตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ทำ กระชังนะครับ ลงมาอนุบาลลูกกบ ตรงทุ่งนานี้ได้เลยนะครับ หรือว่าขุดบ่อแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำลูกอ๊อดนะครับ ลงมาอนุบาลตรงบ่อนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ มันไม่มีน้ำนะครับ ดูดน้ำใส่แค่วันสองวันนะครับ ก็แห้งแล้วนะครับ ลูกอ๊อดก็ตายเนาะนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้กระชังบกนะครับ ใช้กระชังบกนะครับทำง่ายดูแลง่ายเปลี่ยนน้ำง่ายนะครับ ข้อดีของกระชังบกนะครับ ก็ทำไว้หลายกระชังนะครับ ต้องหาที่บังแดดให้ด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีลูกอ๊อดกบนะครับ ก็ต้องการแค่แสงลำไรนะครับ แต่ถ้าเกิด มุงทึบไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่ากบหรือลูกอ๊อดก็ต้องการแสงแดดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ถ้ามีสแลนนะครับ ถ้ามีสแลนหรือ อะไรก็ได้นะครับนำมามุงนะครับ อันนี้ก็ใช้ ก้านมะพร้าวนะครับ เอาก้านมะพร้าวมามุงนะครับ เพื่อให้เป็นร่มเงา นะครับ เพราะว่ากระชังบกนะครับ ถ้าเกิดมันโดนแดดนะครับ โดนแดดเยอะๆมันก็จะเกิดตะไคร่น้ำนะครับ มันก็จะมีตะไคร่น้ำมาเกาะ นะครับ เพราะนั้นนะครับเราก็พยายามหาที่บังแดดนะครับ หรือบางทีนะครับ โดนแดดเยอะๆนะครับแดดแรงนะครับมันก็ทำให้น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนก็อาจทำให้ลูกอ๊อดหรือลูกกบนะครับกบเล็กตายได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องทำที่บังแดดนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนๆนะครับแดดร้อนนะครับเวลาลูกอ๊อดมันลอยขึ้นมานะครับก็ทำให้ ผิวน้ำนะครับ มันร้อนนะครับลูกอ๊อดลอยขึ้นมาก็ทำให้ลูกอ๊อด มันตายได้นะครับเพราะนั้นนะครับก็ต้องหาที่บังแดดนะครับตัวนี้บ่อนี้ก็ทำที่บังแดดให้นะครับ บ่อนั้นก็ทำในร่มนะครับทำในร่มนะครับ ก็พยายามหาที่บังแดดนะครับโดยเฉพาะแดดช่วง สายๆนะครับเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับแล้วก็ แนะนำว่าก็คือไม่ต้องให้อาหารตอนเที่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราให้อาหารลูกอ๊อด นะครับหรือ ลูกกบนะครับตอนเที่ยงนะครับมันก็จะลอยขึ้นมากินอาหารนะครับก็ทำให้ โดนน้ำร้อนนะครับลำตัวอาจจะพองนะครับแล้วก็ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องทำที่บังแดดให้มันนะครับผม อันนี้เพาะแล้วสามรุ่นนะครับของน้องชายนะครับเพาะได้แล้วสามรุ่นนะครับ สามรุ่นนะครับบ่อนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ นะครับใช้น้ำตัวนี้นะครับเป็นน้ำบาดาลนะครับเพิ่นว่าน้ำเค็มนะครับทดลองเพาะครั้งที่หนึ่ง ก็ไม่ไข่เพาะครั้งที่สองไม่ไข่เพาะครั้งที่สามก็ไม่ไข่นะครับก็เลยไปปรึกษาผมเนาะนะครับผมก็มาดูให้ก็ก็ทดลองเอาพ่อพันธุ์ของผมมานะครับ เพราะเกรงว่าพ่อพันธุ์อาจจะอายุไม่ถึงนะครับหรือน้ำเชื้อไม่แข็งแรงนะครับ หรืออายุไม่ได้นะครับก็ทำให้มันอาจจะไม่รัดไม่รีดไข่ตัวเมียนะครับ เวลาเอาพ่อพันธุ์ของผมมามันก็เกิดปัญหาตรงที่กบก็ไม่ไข่เหมือนเดิมนะครับเราก็เลยเออน่าจะเป็นกับน้ำนะครับก็สรุปว่าน้ำมันเค็มนะครับเวลาเปลี่ยนน้ำปุ๊บ นะครับ กบก็ไข่นะครับ นะครับอันนี้คือบ่อไข่ก็ขนาด หนึ่ง เมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็เป็นเฉพาะที่ไข่นะครับไข่หนึ่งสัปดาห์ก็ย้ายลง นะครับหนึ่งสัปดาห์อายุหนึ่งสัปดาห์ก็ย้ายลง กระชังบกเลยนะครับแล้วก็อนุบาลนะครับ อยู่ที่กระชังบกก็ประมาณ อายุสองสัปดาห์แล้วก็แยกนะครับแยกมาใส่อีกกระชังหนึ่งนะครับเพื่อลดปัญหาการแออัดนะครับ แล้วก็ อายุประมาณ สามสัปดาห์นะครับ นะครับอายุประมาณสามสัปดาห์แล้วก็แยกมาอีกบ่อหนึ่งอันนี้ดูความแออัดนะครับ ถ้าหางมันเริ่มหดนะครับเราดูเนาะถ้าลูกอ๊อดออกขาหางเริ่มหดนะครับถ้ามันแออัดแล้วก็แยกไปหลายๆกระชังนะครับแยกหลายๆกระชังนะครับเพื่อ ให้อัตราการหางหดของมันเสมอกันนะครับอย่างรุ่นนี้นะครับเนี่ยที่ ปล่อยหางหดนะครับก็ค่อนข้างจะเสมอกันนะครับ ที่คัดแยกออกมานะครับ ฉะนั้นนะครับท่านใดที่อาจจะมีปัญหาเรื่องบ่อนะครับไม่มีหรือ น้ำไม่มีนะครับก็สามารถใช้กระชังบกนะครับมา เพาะกบอนุบาลลูกอ๊อดแล้วก็เลี้ยงลูกกบได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาดู ลูก อ๊อดลูกกบนะครับที่เลี้ยงในกระชังบกนะครับ ของน้องชายนะครับ ผมก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับทำง่ายๆ เปลี่ยนน้ำง่ายนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมี ปัญหาหรือข้อสงสัยนะครับ เรื่องการเลี้ยงกบเพาะลูกอ๊อดนะครับ ก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ คอมเมนต์ให้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ เพราะว่าผมก็ทำฟาร์มเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะครับ แต่ว่าเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ อาจจะมาตอบช้านะครับ หรือเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาส เพราะว่ามัวแต่ทำนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาอัดคลิปทำคลิปนะครับ เพราะว่าทำอยู่คนเดียวสองคนนะครับ ก็เลย พยายามหาโอกาสนะครับ อัดคลิปเพื่อมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมก็สวัสดีครับ